สำหรับกิจกรรมงานบุญที่เท็กซัสนะครับ กิจกรรมเริ่มด้วยการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อเป็นการชำระกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมกันกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรไคศรีอเลน กัลยาณมิตรจันดี หน่อแพนคำ กัลยาณมิตรอุดมน้อยมณี และกัลยาณมิตรจุฑารัตน์เทพกุญชรครับ จากนั้นทุกท่านร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิต และร่วมกันถวายเครื่องไทยธรรมที่ด้านหน้าอาสน์สงฆ์ ตามด้วยสาธุชนผู้ใจบุญนะครับ ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ หลังจากนั้นเมื่อทุกท่านได้ตักบาตรแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นทักขิไณยบุคคลอันประเสริฐ เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศแล้วนะครับ ก็ได้พร้อมใจกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งจะเป็นการสนับสนุนเรี่ยวแรงในการบำเพ็ญสมณธรรมของผู้เป็นอายุพระพุทธศาสนาด้วยนั่นเอง โดยในการประกอบบุญญกริยาในครั้งนี้นะครับ ทุกท่านก็ได้ร่วมกันบำเพ็ญทานขจัดความตระหนี่ออกไปจากใจ ภาคบ่ายครับเข้าสู่พิธีสวดพระอภิธรรมน้อมบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร โดยมีประธานนำกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุล คือกัลยาณมิตรจันดีหน่อแพนคำ กัลยาณมิตรคาศรีอเลน กัลยาณมิตรอัจฉริยาวัตเตอร์ พร้อมกันนี้สาธุชนนะครับได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์สงฆ์ พร้อมทั้งได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมทุกๆบุญกับทางวัดพระธรรมกายเท็กซัสด้วยครับ จากนั้นพระศรีไหลยาณวุฒโธได้แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเพิ่มเติมกำลังใจของเพื่อนพี่น้องยอดนักสร้างบารมีที่อยู่ในต่างแดน แต่มีความรักแน่นแฟ้นในพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย การสร้างบารมีแม้จะอยู่ในที่ใดก็ตามนะครับ แต่ทุกท่านก็สามารถที่จะสร้างบุญได้ ขอเพียงทำใจของเราให้เป็นบุญกุศล และประกอบบุญญกริยาทั้งสิบประการ เป็นเป็นทางมาแห่งบุญกุศลด้วยนั่นเอง อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้น ณ วัดพระธรรมกายเท็กซัส สหรัฐอเมริกาครับ